ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินครับผม
ค่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยค่ะเริ่มอีกรอบนะคะ
ได้มีการ ยื่นเอกสารเพื่อเปิดบัญชีธนาคารออมสินนะครับผมภายใต้ชื่อของคุณโมไนนะครับผมเมื่อวันที่ 7
เจ็ด
ตุลาคม 2567 นะครับผม
ค่ะ
ที่สาขาโรบินสันฉะเชิงเทรานะครับ ไม่ทราบว่าคุณโมไนได้มีการมอบอำนาจให้กับนายชโลธรทรัพย์แสงส่งมายื่นเพื่อขอเปิดบัญชีแทนคุณบ้างหรือเปล่าครับผม
ค่ะ ชื่อนายอะไรนะคะ
ชโลธรทรัพย์แสงส่งครับ
ชโลธร ที่สาขาฉะเชิงเทราเหรอคะ
ครับ ใช่ครับผมอันนี้ติดต่อจากสำนักงานใหญ่นะครับ
อ๋อ อ๋อสำนักงานใหญ่ค่ะไม่มีนะคะเพราะว่าบ้านไม่ได้อยู่แถวนั้นนะคะ
คุณรู้จัก นายชโลธรทรัพย์แสงส่งหรือเปล่าครับผม
นายชโลธรทรัพย์แสงโสม
ส่งครับผม
ส่งทรัพย์แสงส่งไม่รู้จักเลยค่ะ
ครับ ไม่รู้จักนะครับ
ค่ะ เขาไปเปิดบัญชีเหรอคะ
อันนี้คุณยินเนี่ย เปิดตั้งแต่ปี 67ครับเล่มที่ 1นะครับ
ค่ะ
แล้วเขาได้มาเข้ามายื่นขอเปิดเล่มที่ 2อีกนะครับผม
โอ้ย
ได้นำเอกสารเป็นใบมอบอำนาจมาขอยื่นเปิดเล่มที่ 2แต่ทางธนาคารไม่ได้อนุมัติให้นะครับผมเนื่องจากเอกสารเนี่ยเขาถือมาเป็นเอกสารใบเดิมนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วดิฉันไปตรวจสอบได้ที่ไหนคะ
ครับผม
ดิฉันสามารถไปตรวจสอบได้ที่ไหนคะอย่างนี้เพราะว่าดิฉันไม่ได้ทำไม่ได้
ที่ธนาคารออมสินใกล้บ้านได้เลยครับผมทุกสาขาครับผม
อ๋อค่ะเดี๋ยวขอนึก
แต่อันนี้ที่ทางสำนักงานใหญ่โทรมาแจ้งนะครับผม เพราะว่านายจตุธรทรัพย์แสงส่งเนี่ยเขาเพิ่งได้เข้ามายื่นเปิดเล่มที่
ค่ะ
2นะครับผม
ค่ะเปิดเล่มที่หนึ่งนี่คือเปิดไปแล้วใช่ไหมคะ
เปิดไปแล้วครับผม
อ๋อโดยนางสาวโมไนอุดมรัตนานนท์เป็นผู้เซ็นมอบอำนาจให้
ใช่ครับผมตั้งแต่ปี 67 ใช่
ค่ะ ตั้งแต่ปี 67ค่ะ
อันนี้ สำนักงานใหญ่ได้รับเรื่องมาจากสาขาโรบินสันฉะเชิงเทรานะครับผม
สาขาโรบินสันฉะเชิงเทราค่ะแล้วก็มาขอเปิดที่เดิมเหรอคะอีกเล่มหนึ่ง
ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ใช้เอกสารเป็นใบมอบอำนาจใบเดิมนะครับ
อ๋อค่ะ ใบมอบอำนาจใบเดิมค่ะค่ะ
ใช่
อ๋อค่ะ เดี๋ยวยังไงไปตรวจสอบที่สาขาใกล้บ้านก่อนเนาะเพราะว่า
ได้ครับผม
ดิฉันไม่ได้มอบอำนาจให้ใคร
เพราะว่าอันเนี้ย ทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้คุณรีบทำการแจ้งความก่อนนะครับผม
ค่ะได้เลยค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าเขาได้นำข้อมูลของคุณเนี่ย ไปทำธุรกรรมด้านใดบ้างนะครับผม
อืมได้เลยค่ะได้ได้เลย
เพราะว่าถ้าเขาเอาบัญชีไปทำเกี่ยวกับพวกบัญชีม้าเนี่ยความเสียหายเนี่ยจะเกิดกับคุณโดยตรงนะครับผมเพราะว่า โทษค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะได้
แต่ที่ให้คุณรีบทำการแจ้งความนะครับผม อะไรนะครับ
สามารถไปดูกล้องวงจรปิดที่สาขาฉะเชิงเทราได้ใช่ไหมคะว่าคนที่มาเปิดหน้าตาเป็นแบบไหน
ใช่เราต้องทำการแจ้งความก่อนนะครับผม
อืมได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปแจ้งความนะคะ
อันนี้คุณสะดวกเดินทางไปแจ้งความเลยหรือเปล่าครับผม
อ๋อตอนนี้ยังไม่สะดวกเลยอะค่ะต้องทำยังไงคะ
ถ้าคุณไม่สะดวกเดินทางนะครับผมอันนี้ทางธนาคารนะครับผมจะมีการช่วยเหลือเบื้องต้นให้นะครับผมโดยการประสานงานให้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอยากให้รีบทำการแจ้งความก่อนนะครับอันนี้
ค่ะ
มันมีผลดีกับคุณโดยตรงนะครับผม
ค่ะแล้วธนาคารช่วยยังไงได้มั้งคะตอนนี้เพราะว่า ดิฉันอยู่ไกล
โดยการประสานงานให้คุณแจ้งความนะครับผม
ค่ะ
ผ่านการแจ้งเหตุภัยทางการเงินผ่านสายด่วนร้องทุกข์191โดยตรงนะครับประสานงานไปยังสภ.เมืองฉะเชิงเทราให้ครับผม
ค่ะธนาคารแจ้งให้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
อันนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ค่ะ ธนาคารแจ้ง
เพราะเป็นการประสานงานโดยตรงจากทางธนาคารนะครับ
ค่ะค่ะค่ะตอนนี้แจ้งให้แล้วใช่ไหมคะ
แจ้งได้เลยนะครับ อันนี้คุณสามารถแจ้งได้ทันทีนะครับผมแต่ทางธนาคารก็จะประสานงานให้แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะค่ะยังไงธนาคารแจ้งให้ด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวยังไงจะโทรไปที่
ไม่ใช่ทางธนาคารไม่ได้เป็นผู้แจ้งนะครับคุณต้องเป็นคนแจ้งนะครับผมแต่ธนาคารเนี่ยเป็นคนประสานงานให้นะครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
การแจ้งความไม่สามารถแจ้งแทนกันได้นะครับผม
อ๋อค่ะค่ะแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ ให้เราไปแจ้งเหรอคะ
ก็เดี๋ยว คุณจดข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับนายชโลธรและบัญชีที่เขานำชื่อของคุณไปเปิดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ เลขที่บัญชีธนาคารอะไรคะที่เขาไปเปิด
เดี๋ยวพร้อมจดและแจ้งเจ้าที่เดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แจ้งข้อมูลให้ทั้งหมดแล้วคุณก็ไปทำการแจ้งความกับทางเจ้าที่ได้เลยนะครับ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวจดเลขที่บัญชีก่อนนะคะ
ครับผม
เลขที่บัญชีที่เขาไปเปิดนะคะ ค่ะ
0202
เลขที่บัญชีอะไรนะคะ
0202
ค่ะสักครู่นะคะ 0202
8604
8604
2539
2539อันนี้คือเลขที่บัญชีที่ทาง
ครับ ที่เขาแอบอ้างเอาไปเปิดครับผม
อ๋อที่เขาแอบอ้างไปเปิดชื่อนาย
ชะโลธรทรัพย์แสงส่ง
ชะโลธรทรัพย์แสงส่งนะคะ
อันนี้คุณหากระดาษปากกาพร้อมจดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะแจ้งตั้งแต่แรกเลย
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะทางนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับ
ตอนนี้กำลังหาปากกาจดอยู่นะคะสักครู่นะคะ
ครับผมครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบครับ
ค่ะ ธนาคารออมสินอันนี้สำนักงานใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม นายนพดลบำรุงรัตน์เป็นเจ้าที่ ฝ่ายตรวจสอบเอกสารของธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับรหัสประจำตัว
อืม
991251ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
ครับ
โอเคค่ะตอนนี้พร้อมจดข้อมูลของ นายชโลธรแล้วค่ะ
พร้อมจดแล้วนะครับผม
แจ้งเลยค่ะ
ได้รับแจ้งจากธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่
เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค ได้รับแจ้ง จากธนาคาร
จากธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่
ออมสินสำนักงานใหญ่ ค่ะ แล้ว
ว่าถูกนายชโลธรทรัพย์แสงส่งแอบอ้างนำข้อมูล
ว่าถูกนายชโลธรทรัพย์แสงส่งแอบอ้างข้อมูล
แอบอ้างนำข้อมูล
แอบอ้างนามข้อมูล ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ไปเปิดบัญชี
ไปเปิดบัญชี
ที่ธนาคารออมสิน
ที่ธนาคารออมสิน
สาขา โรบินสันฉะเชิงเทรา
สาขาโรบินสันฉะเชิงเทรา ค่ะ
วันที่เปิดบัญชี
วันที่เปิดบัญชี ค่ะ
7 ตุลาคม
7 ตุลาคม
พ.ศ. 2567
พ.ศ. 2567
หมายเลขบัญชีที่ถูกแอบอ้าง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ67
ครับผม
ค่ะ
หมายเลขบัญชีที่ถูกแอบอ้าง0202
หมายเลขบัญชีที่ถูกแอบอ้าง 0202ค่ะ
ครับผม 8604
8604 ค่ะ
2539
2539ค่ะ
พนักงานผู้แจ้งข้อมูล
พนักงานผู้แจ้งข้อมูล
ครับผม
ค่ะ
นายนพดลบำรุงรัตน์
หมายถึงว่าให้ดิฉันเนี่ยไปแจ้งความ ในพื้นที่
เดี๋ยวผมจะทำการประสานงาน ต่อสายให้นะครับผม
อ๋อ ต่อสายให้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับผม
แล้วยังไงต่อคะ หมายถึงว่าต่อสาย
ให้แจ้งชื่อนามสกุลนะครับผมกับทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็ แจ้งกับทางเจ้าที่ตำรวจว่าเข้ามาขอทำการแจ้งความเนื่องจากถูกแอบอ้างนำข้อมูลส่วนตัวไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับผม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แล้วก็นำข้อมูลที่จดไปเมื่อสักครู่เนี่ยแจ้งกับทางเจ้าที่ไปตามตรงเลยตามที่จดไปนะครับผม
ค่ะ ก็คือคุณนพดลเนี่ยจะแจ้ง191ให้ อย่างนี้ถูกไหมคะ
ใช่จะประสานงาน
ประสานงานให้
ผ่านสายด่วนให้นะครับผมผ่านสายด่วนแจ้งเหตุภัยทางการเงินนะครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้ถ้าหากคุณเข้าใจแล้วนะครับผมไม่ต้องวางสายถือสายรอเดี๋ยวผมจะทำการประสานงานเปิดระบบ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แจ้งเหตุภัยทางการเงินพร้อมทั้งแฟกซ์เอกสารไปที่สภ.เมืองฉะเชิงเทราในพื้นที่รับผิดชอบให้นะครับผม
ค่ะ
หลังจากแจ้งเรื่องเสร็จนะครับให้แจ้งกับทางเจ้าที่ว่าให้ออกใบรับรองการแจ้งความนะครับผมส่งกลับมาที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ภายใน2
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงนะครับผม ทางธนาคารจะทำการ
ค่ะ
อายัดบัญชีและปิดบัญชีดังกล่าวออก นะครับผม
ค่ะ
และ อันนี้ พร้อมเดินสายแล้วถือสายรอได้เลยนะครับผมจะทำการประสานงานโอนสายให้ด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ จากไหนคะ
สายด่วนแจ้งเหตุสภ.เมืองฉะเชิงเทราครับติดต่อเข้ามาเรื่องอะไรครับ
ที่ไหนนะคะ
สภ.เมืองฉะเชิงเทราครับ
อะไรนะคะ ไม่ได้ยินเลยค่ะ
อันนี้คุณตลกหรือคุณทะลึ่งครับเนี่ย
ไม่ได้ยินจริงๆเลยค่ะ
ไม่ได้ยินแต่ตอบได้
ฮัลโหล ค่ะ
มีคนพูดสายไหมครับ
สวัสดีค่ะ พูดอยู่ค่ะตอนนี้ พอดีเสียงขาดๆนะคะ
ครับ
คุณตำรวจไม่ได้ยินเลยค่ะ
ครับครับไม่ทราบว่าเกิดเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรครับติดต่อเข้ามาที่สภ.เมืองฉะเชิงเทราครับ
มีคนถูกอ้างแอบอ้างบัญชีธนาคารนะคะ คุณตำรวจ
คุณทราบเรื่องนี้ได้ไงครับหน่วยงานไหนติดต่อแจ้งคุณไปครับ
อ๋อค่ะ ธนาคารประสานให้ค่ะ ทุกคนค่ะจากคลิปที่ทุกคนฟังแล้ว ถ้าคนธรรมดาจะเข้าใจว่า นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงแต่บังเอิญนะคะเราเองอยู่หน้าสื่อทุกวันนะคะ เราได้รับข่าวสารเราได้เห็นได้ประสบภัยจริงจังกับมิจฉาชีพในระดับหนึ่ง เลยนะคะทำตัวเหมือนตั้งกำแพงไว้ก่อนทุกคนที่โทรมา เราจะต้องระมัดระวังให้มากที่สุด และแล้ววันนี้ก็เกิดขึ้นกับเรานะคะโออยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะคะเมื่อเราได้ฟังข้อมูลมาแล้วอย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออย่าเพิ่งคิดว่าเฮ้ยนี่มันเรื่องจริงอย่าเพิ่งกระตุกกระตักอย่าเพิ่งแบบว่าต้องรีบต้องร้อนต้องแจ้งทุกอย่างมันมีเหตุและผลทุกอย่างตั้งสติใช้เวลาคิดคำนวณค้นหาข้อมูลที่แท้จริงแล้วเราค่อยลงมือทำหรือว่าทำตามเขาอย่าไปทำตามเขาโดยที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรที่แท้จริงใช่หรือไม่วันนี้โอจะพาทุกคนนะคะมาเช็คข้อมูลจริงๆเลย นี่คือเบอร์โทรศัพท์ของมิจฉาชีพที่โทรหาโอนะคะ 0991427424 นะคะโอให้เวลานะคะใช้เวลาคุยไปทั้งหมด16 นาที ที่โอต้องให้เวลาเพราะว่าโออยากรู้ว่า กลการโกงของเขาเป็นแบบไหนวันนี้โอรู้แล้วแหละนะคะไม่มีใครหรอกคุณจะประสานไม่มีหน่วยงานไหนจะประสานกับตำรวจไม่มีใครใจดีกับคุณขนาดนั้นอย่าไปคิดนะคะว่าเขาใจดีเขาช่วยเหลือเราไม่ใช่เขากำลังจะตบสับเรานะคะมิจฉาชีพโทรมานะคะคุยกับโอไปประมาณ16 นาทีในขณะนั้นโอก็ได้อัดคลิปนะคะตามที่โอให้ทุกคนดูไปก่อนหน้านี้แล้วนะตอนนี้เราก็จะมาเช็คกันนะคะเลขที่บัญชีที่เขาให้ไว้ว่า มีคนไปแอบอ้างไปเปิดบัญชีในนามชื่อของโอ โอก็เลยรีบเข้าธนาคารแอปธนาคารที่โอใช้ประจำทำทีว่าโอจะโอนเงินให้ไอคนเนี้ย1 บาทและเราจะรู้ทันทีเลยว่าใช่ชื่อนามสกุลเราหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะตอนนี้โอได้เข้าแอปเรียบร้อยแล้วเตรียมจะโอนเงินนะคะเมื่อสักครู่เขาบอกว่า มิจฉาชีพหรือว่าคนที่ไปแอบอ้างเนี่ยไปเปิดที่ธนาคารออมสินเดี๋ยวจะกดไปที่ออมสินเลยนะคะ โอนเงินไปธนาคารอื่นตอนนี้โอใส่เลขที่บัญชีเสร็จแล้วแล้วก็ทำทีว่าจะโอนเงิน1 บาทนะคะแต่ไม่ได้โอนจริงนะเพื่ออยากรู้ว่าชื่ออะไร สิ่งที่เขาแจ้งมาคือบราบราบราไม่มีจริงนะคะเลขนี้ไม่มีจริงค่ะนะคะธนาคารไม่พบฉะนั้นเรารู้ได้แล้วว่าใครไปแอบอ้างเราและเลขที่บัญชีนี้ที่เขาเปิดไปจริงไหมมันไม่มีจริงนะคะทุกคนเนี่ยคือสติของทุกคนนะคะ มาเตือนนะคะทำคลิปเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งสติก่อนที่จะโอนเงินให้ใครหรือว่าก่อนที่จะไปคุยกับใครที่อ้างว่าตำรวจแล้วทำเสียงดุๆใส่เรานะคะทุกคนดูไว้นะ